ออกมายังไง มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเป็นน้องมาเลยเนี่ยเดี๋ยว
แล้วรายการมันก็เดินเข้าง่ายๆเหรอ ไม่มีดนตรีเหรอ
อย่างนี้เลย
นี่สวัสดีครับ
ไอ้น้องที่จะมาออดิชั่นใช่ไหม
อะไรฮะออดิชั่นคืออะไรไม่ได้มาออดิชั่นนะคือจะมาสมัคร
สมัครอะไร
ร้องเพลงครับ
ก็พี่จะเปิดหาวงเพื่อไปออดิชั่นมาเปิดวงให้พี่
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้คือ ตั้งใจมาจากบ้านเลยว่า วันนี้ผมจะมาสมัครเป็นศิลปิน
ชื่ออะไรเนี่ย
เงาะจ่าเป็นตำรวจฮะจ่าเงาะ
เฮ้ย
จ่าเงาะ
เป็นตำรวจด้วย
ครับ
อยู่ที่ไหนอะ
สอนอยนครบาลไม่รู้โรยฮะ
ไอ้ร้องเพลงอะไรได้เพราะว่านี่เป็นคู่แข่งคุณนะถ้าเขาคุณสู้เขาไม่ได้ผมก็ต้องรับเขานะผมบอกให้
แต่ผมยังไม่มีเพลงของตัวเองนะแต่ว่าร้อง cover คนอื่นได้
เพลงอะไรที่น้อง cover
เอาหน่อยอันนี้นิดเดียวนิดเดียวพอนะ
โชว์ให้พี่ดูหน่อยเนาะ
นิดเดียวพอ ช่างไม่ใจและไม่ใจใจใจ
เอ้ยทำไมเพลงสั้นจังอะ
อันนี้เดียวพอ
เอาเยอะๆเลย ถ้าร้องดีแล้วร้องไป เพื่อนที่ชอบคนปรบมือพี่รับเลย
ฉันไม่ได้ใจโอนใจใจใจ แล้วใจใจใจ นี่พอ
รู้สึกไงเวลาเขาส่งไปให้
เหนื่อยครับเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นโกงมันเครียดนะ นั่งไปแล้วก็พอคนมันคาดหวังแล้วก็เครียดนะว่า ไม่เหมือนเนี่ยกูก็จะโดนด่าอีก
น้องพี่บอกเลยไอ้น้องทำเมื่อกี้ยังไม่ค่อยเหมือน อาจารย์คงนี่เขายืนนี่รอทำเลยนะ
ผมคงจะไปข้ามหน้าข้ามตา รู้สึกผมไม่ได้หรอกครับผม
แม่ออกล้อปัด
ทำเองดีกว่าครับ